ช้าแล้วสงสารท่านจริงๆค่ะท่านผิดเรื่องใช้เงินวัด ไม่ถึงเงินตัวเองก็ไม่ควร ไม่ควรไอการที่เราจะตั้งคำถามว่าท่านเอาเงินวัดในจำนวนนั้นมีเงินวัดสี่แสนใช่ไหมเท็จจริงไม่รู้นะคะจากข่าวที่ลงล่าสุดแต่คำถามคือต่อให้เงินตัวเองตั้งสิบเอ็ดล้านน่ะ เงินตัวเองสิบเอ็ดล้านนะเป็นพระผู้ใหญ่มีเงินเก็บตั้งสิบเอ็ดล้านแล้วเอาไปให้อีก๊อฟเอาไปลงทุนหมดอย่างเงี้ยไปเชื่อมันอย่างเงี้ยโอ้โหตายห่า มันไม่ได้นะพระต้องเป็นแบบอย่างที่อันนี้แบบท่านอยู่ยังไงท่านไม่มีสติสตังกันเลยเหรอหรือว่ายังไง เป็นพระผู้ใหญ่ระดับนั้นท่านต้องคิดได้สิว่าเงินจำนวนเนี้ยต่อให้อ้างว่าเป็นเงินตัวเองอ่ะมันควรเอาไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ไหมคำถาม ท่านจะสั่งสมไปทำไม คำถามท่านจะสั่งสมไปทำไมท่านอายุปูนนั้นแล้วเนี่ยอยู่ในวัดในวาเนี่ยเออ ทำไมไม่เอาไปบริจาคเพื่อทางสาธารณประโยชน์ท่านก็อายุไม่ใช่น้อยๆกันแล้วว่าหกสิบเจ็ดสิบ หกสิบเจ็ดสิบท่านจะไปหวังจะได้อะไรอีก ฮะเจริญด้วย สมณศักดิ์พัดยศอะไรขนาดนั้นแล้วว่าท่านจะไปอยากได้อะไรอีกอยากได้อยากมีอะไรอีก ท่านจะไปลงทุนเพื่อท่านจะเอาเงินไปใช้ที่ไหน คำถามเพราะว่าท่านอยู่ท่านไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะเงินทำบุญก็มี ชาวบ้านเข้าวัดทุกวันวัดชูจิตวัดใหญ่มากเลยนะ จะเอาไปไหนคำถามคือท่านจะเอาตังไปไหน ท่านไม่ได้มีเรื่องเออถ้าอยู่แล้วมันทุกข์ยากลำบากต้องลงทุนเพราะว่า โอ้ยไม่ได้แล้ววัดไม่มีค่าน้ำค่าไฟไม่มีอะไรเลยจะต้องแบบรีบหาเงินลงทุนมาเพื่อใช้หนี้เขาท่านมีหนี้เหรอท่านเป็นหนี้เหรอคะท่านจะต้องมาคิดเรื่องลงทุนลงอะไร มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย เออไม่ใช่เลย ถ้าเป็นเราคนเราอะยืมครั้งเดียวมันไม่คืนต้องไม่ให้แล้วเออถ้าสมมุติว่าท่านให้ยืมแค่ครั้งเดียวแล้วมันไม่คืนมันเบี้ยวหนี้อันนี้ดิฉันจะเห็นใจมันนะแต่นี่ให้ยืมหลายครั้ง <laughs> ยังไงอะ เออถ้ายืมครั้งเดียวยืมแค่ครั้งเดียวแล้วมันไม่คืนแล้วท่านก็ไม่ได้ให้ยืมอีก ไม่หลวมตัวโอเคเนี่ยดิฉันจะเห็นใจท่านมากๆเลยนะเป็นเหยื่อ แต่อันนี้คือให้ยืมเรื่อยๆมันยังไงอะ จะให้เรามองยังไงจะให้ดิฉันมองยังไงในฐานะถ้าเป็นฆราวาสดิฉันจะมองยังไงเนี่ย ดิฉันต้องวางใจยังไงดิฉันต้องมองยังไง เอาอ่อนต่อโลกแล้วสอนคนได้ยังไง มันไม่ได้จะมาอ้างว่าเป็นพระอ่อนต่อโลกงั้นต่อไปนี้พระไม่ต้องสอนธรรมะให้ใครนะ ไม่รู้เท่าทันคนอย่าไปสอนได้ไงอ่ะเนี่ยถึงบอกว่าให้ออกมาดูสังคมออกมาดูโลกบ้าง เขาเตือนกันในสังคมทางโลกเขาเตือนกันจะตายเรื่องพนันออนไลน์เรื่องอะไรเรื่อง แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งอะไร แล้วท่านจะทำท่านไม่ทันโลกแล้วท่านจะมาสอนคนได้ไง ฮะ เขาก็เตือนกันทุกวันในเรื่องคอลเซ็นเตอร์เอ่ยพนันออนไลน์เอ่ยท่านต้องรู้เท่าทันสิ พระในฐานะที่เป็น ที่เป็นคนที่อยู่ในฐานะที่สอนคนอื่นนะท่านต้องเท่าทันที่นอกจากเท่าทันกิเลสแล้วมันต้องเท่าทันสังคมด้วยมันถึงจะบอกจะสอนจะเตือนผู้คนได้ว่า ให้มีความระมัดระวังยังไงอันนี้ท่านเวลาท่านทำผิดแล้วท่านก็อ้างแต่ว่าท่านอ่อนต่อโลกท่านอ่อนต่อโลกอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอ งั้นก็ให้ฆราวาสสอนพระแทนแล้วกันทั้งนั้นอ่ะกลับกันปะล่ะ มันไม่ได้นะ ยังไงงงงอยู่ เออเอะอะก็อ่อนต่อโลกอ่อนต่อโลก อ่อนต่อโลกแล้วมาสอนชาวโลกเงี้ยเหรอมันยังไงอ่ะ มันยังไงวะกูงง โลกกับกิเลสมันอันเดียวกันเลยนะทุกคน ท่านน่ะใช้คำที่มันไม่ถูกหรอกท่านต้องบอกว่าท่านอ่อนต่อกิเลส ไม่ใช่อ่อนต่อโลกอ่อนต่อกิเลส ถ้าท่านรู้เท่าทันกิเลสท่านไม่มีทางโดนหลอกเลยไม่มีทาง ท่านอ่อนต่อกิเลสท่านไม่ได้อ่อนต่อโลกค่ะท่านอ่อนต่อกิเลส ท่านอ่อนต่อตัณหาในตัวท่านเอง ถ้าท่านเป็นพระจริงๆที่ไม่ได้มีความคิดว่าท่านอยากลงทุนท่านอยากรวยท่านอยาก สั่งสมเงินสั่งสมทองท่านไม่มีตัณหาอันเป็นมูลเหตุ ใครจะมาหลอกท่านได้ ใครจะมาหลอกท่านได้อาดิฉันถามหน่อยสิ ถ้าท่านไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาอันเป็นมูลเหตุเนี่ย เป็นพระ เป็นพระที่มุ่งเน้นในทางของการปฏิบัติธรรมเพื่อความขัดเกลาเนี่ยถ้าท่านมุ่งเน้นๆในเรื่องของการขัดเกลาท่านไม่ได้สะสมเงินสะสมทองไว้มากมายขนาดนั้นด้วยตัวเองนะท่านเน้นเรื่องจาคะเรื่องการบริจาคเป็นแบบอย่างอยู่แบบภิกษุที่ นอกจากไม่ครองเรือนแล้วก็ไม่ครองทรัพย์สินเงินทองด้วยเนี่ยใครจะหลอกท่านได้อะทำไมหลวงพ่อพยอมไม่เห็นมีคนหลอกได้แล้วก็แกไม่มีตังค์ อะทำไมหลวงพ่อพยอมไม่อ่อนต่อโลกอ่ะ อ่ะหลวงพ่อพยอมก็บวชตั้งแต่เด็กเหมือนกันน่ะ อายุก็เยอะแล้วด้วยนะหลวงพ่อพยอมเนี่ย ก็แก่พอๆกับพระเทพหลายๆรูปนั่นแหละนะบางทีแก่กว่าด้วยซ้ำทำไมหลวงพ่อพยอมยังครองตัวครองตนได้ไม่โดนหลอกไม่อ่อนต่อโลกล่ะ ฉะนั้นอย่าไปพูดว่าอ่อนต่อโลกมันอายเขา มันเป็นข้อแก้ตัวท่านอ่อนต่อกิเลสตัณหาในใจท่านเองท่านไม่ได้อ่อนต่อโลกใช้คำให้มันถูก อ่อนต่อกิเลสผู้หญิงมายั่วอย่างเงี้ยถ้าไม่เล่นด้วยกับมันอย่างเงี้ย ไม่อยู่ในที่รับหูก็รับตากับมันอย่างเงี้ย ไม่อ่อนต่อกิเลสไม่พ่ายให้กิเลส ต่อให้อีสิบก๊อปร้อยก๊อปมันก็ทำอะไรท่านไม่ได้หรอกท่านไม่ไปบ้านมันสองต่อสองเงี้ยมันจะไปทำอะไรได้ ท่านไม่คุยท่านไม่อยู่ในที่รับหูคือท่านไม่คุยท่านไม่ แลกเอ่อ contact กับมันไม่แลกไลน์แลกเบอร์ส่วนตัวกับมันอย่างเงี้ย ต่อให้ร้อยก๊อปด้วยก็ทำอะไรท่านไม่ได้หรอก มันจะไปทำอะไรท่านได้ยังไง ไม่ได้อ่อนต่อโลกอ่อนต่อกิเลส อ่อนต่อกิเลสตัณหา อ่อนท่านอ่อนแค่สองอย่างอ่อนต่อสองอย่างคืออ่อนต่อกิเลส ก็คือมีราคะ อยากเสพกาม อ่อนต่อตัณหาเพราะว่ามีความโลภ ยังอยากลงทุนยังอยาก ยังอยากสะสม เนี่ย จบ โอเค number one ไม่ซ้ำเติมพูดเนี่ยไม่ซ้ำเติมไม่อะไรเลยโอเคเข้าใจคนเรามันมีสิทธิ์ที่ผิดผิดกันได้พลาดกันได้แต่พูดพูดเพื่อให้เป็น อนุสติสำหรับพระรูปอื่นๆชาวพุทธคนอื่นๆ เพื่อจะได้ช่วยกันป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก จะได้ไม่ต้องมาเที่ยวพูดว่าอาตมาอ่อนต่อโลก ค่ะเวลา เวลาอยู่กับโลกเนี่ยอยู่กับ world อยู่กับ world อ่อนแต่เวลาอยู่กับ woman เนี่ยแข็ง <laughs> โอ๊ย กระเทยงง เออ เวลาเจอ world นี่ อ่อนแต่เวลาเจอ woman เนี่ยแข็ง งง ไม่ไหวนะคะอย่างนี้ไม่เอาด้วยค่ะจบ เออ <laughs> เออ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจบจบพระอ่อนต่อ world ที่แปลว่าโลกอะ แต่ว่าแข็งเวลาเจอ woman <laughs> เรื่องสังขยาการแจกวิภัตติปูรณสังขยาเอกวจนะทั้งสามลิงแต่ละอย่างมันแจกยังไงกำลังจะเรียนปูรณสังขยามันก็เป็นได้ทั้งสามลิงไง ก็แจกตัวตามปูรณสังขยามันเป็นคุณนามตัวนำนามเป็นลิงอะไรมึงก็เอาไปแจกตามนั้นสิ มึงก็เอาไปแจกตามนั้นสิ เอออ่ะไปไปมามากูต้องมาสอนไวยากรณ์บาลีอีกแล้ว เออ ปูรณสังขยามันเป็นคุณนาม ตัวนำนามมันเป็นลิงอะไรก็แจกไปตามสิ เออทุติโยทุติยาทุติยังที่สองอ่ะตติโยตติยาตติยังที่สามจตุโถจตุถีจตุถาจตุถังที่สี่ ปัญจโมปัญจมีปัญจมาปัญจมังที่ห้า <laughs> ล่าสุดจะต้องมารื้อฟื้นวิชาความรู้ปรริญญาเก้าแล้ว <laughs> คุณค่ะพระเทพพัชราภรณ์สึกแล้วเพื่อให้การตรวจสอบโปร่งใส เฮ้ยเสียดาย แล้วท่านจะออกมาท่านจะทำอะไรเนี่ยท่านแต่ละท่านแต่ละคนอายุมากแล้วนะเจ็ดสิบแปดสิบ แล้วท่านเคยอยู่ในฐานะที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์ของคน คนนับหน้าถือตาดิฉันจะบอกท่านเลยนะ ดิฉันจะบอกท่านเลยนะว่า มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ท่านคิดนะเวลาท่านออกมา อืม อืม และท่านจะได้เรียนรู้สัจธรรมของชีวิตนะอืม นั่นแหละ ว่ามันเป็นยังไง เออก็คิดว่าใช้กรรมเก่าในบั้นปลายชีวิตแล้วกัน นะเหมือนละครชีวิตอะมันมีขึ้นมีลง ถ้าท่านจมได้ถ้าท่านจมลงได้ ลงได้ ท่านก็จะอยู่ได้แต่ท่านจมไม่ได้ปลงไม่ได้ท่านจะทุกข์เยอะนะบอกให้ ทุกข์เยอะ พระหลายรูปที่ พระหลายรูปที่จมไม่ลงปลงไม่ได้เนี่ยสึกออกมาท่านจะทุกข์มากเพราะท่านจะเจอ โลกของความเป็นจริงอะ ท่านใส่ชุดแบบนี้แล้วคนเขาไม่ได้เกรงใจนับถือท่านแล้วนะถ้าท่านไม่ได้มีคุณความดีอะไรที่เขาจะเขาจะนับถืออะนะอยู่วัดเขาเรียกท่านพระเดชพระคุณนะ ท่านสึกมาเป็นฆราวาสแล้วเขาความเกรงใจมันหายไปแล้วนะ เขาเรียกท่านไอ้ทิศอย่างเงี้ย แสบซวงนะมันจี๊ดเข้าไปเลยนะมันกระทบทิฏฐิอัตตานะ มันกระทบทิฏฐิอัตตานะเราเคยอยู่ในฐานะที่คนเรียกว่า พระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณอย่างเงี้ย พอสึกมาปุ๊บคนเรียกไอ้ทิศ คนเรียกไอ้แก่ เนี่ยมันคือ มันก็มันก็มีดีตรงที่ท่านก็จะได้เรียนรู้สัจธรรมเนี่ยเออสึกมาแล้วเขาเรียกลุงอย่างเงี้ยลุงนั้นลุงนี้ แล้วเขาไม่ได้ยกมือไหว้ท่านแล้วนะ หากินเอง ท่านต้องหากินเอง อยู่เองหากินเองแต่ท่านมีเงินก็พออยู่ได้แล้วแต่ท่านไม่มีลำบากแน่ แต่ถ้าไม่มีลำบากแน่บอกแค่นี้แหละ บางคนถึงขั้นบ้าเลยนะก็ไม่รู้แหละแล้วแต่ แต่มันไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นหรอก ชีวิตมันไปได้ อืมมาเรียนรู้กับดิฉันเดี๋ยวกูเปิดคอร์สสอนพระสึกใหม่ดีกว่าเว้ย <laughs> เดี๋ยวกูเปิดคอร์สสอนวิสอนพระสึกใหม่ดีกว่าเว้ย <laughs> แม่งจับมาเข้าคอร์สกันให้หมดเลยเรียนรู้เทคนิควิธีการวิชาการเป็นฆราวาส เปิดคอร์สสอนพระสึกใหม่ค่ะอืม เข้าคอร์สอบรมกันให้หมดจับเข้าคอร์สอบรมกันให้หมด <laughs> สึกแล้วบวชได้อีกไหมไม่ได้แล้วนะคะถ้าปาราชิกไม่ได้ยกเว้นถ้าไม่ได้ต้องปาราชิกบวชใหม่ได้ แต่จะกล้าบวชเหรอ ถามแค่นี้แหละว่าท่านจะกล้าบวชปะล่ะ ท่านจะกล้าแบกหน้าไปบวชไหมคำถาม เคยเป็นครูบาอาจารย์เขาถ้าไปบวชปุ๊บท่านเป็นพระบวชใหม่เลยเป็นพระนวกะ ต้องไปนั่งปลายแถวเลยนะไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาคนอื่น ไปเป็นพระบวชใหม่ อย่าทำเลยเป็นไหนๆถ้าโดนขนาดนี้แล้วสึกออกมาเถอะเป็นฆราวาสไป ใช้ชีวิตอยู่ในบั้นปลายชีวิตให้มัน ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อายุเยอะแล้ว แพรรี่จะไปบวชอีกไหมไม่บวชค่ะสวยขนาดนี้ไม่บวชแล้ว อยู่อย่างนี้แหละพูดได้พูดได้ดี มีคนบอกว่ารับมหาปรริญญาเจ้าคุณไปขายรับ รับมหาปรริญญาเจ้าคุณไปขายทุเรียนบอกอาจารย์ไม่รับค่ะพวกนี้ พวกนี้ดูถูก ดูถูกเงิน พวกนี้ดูถูกเงินดูถูกอาชีพ ดิฉันเห็นนะเจ้าคุณบางรูปไปพูดในคณะสงฆ์แรกๆพูดเรื่องขายน้ำพริกด้วยน่าจะว่าดิฉันแหละหลังๆพูดเรื่องว่าสึกไปขายประกันขายอะไรคำถามคือแล้วทำไม คือทำไมสึกแล้วขายอะไรก็ได้หมดขอให้มันเป็นอาชีพสุจริต มันได้หมดความรู้มันไม่ได้หายคนเราเหมือนดิฉันเป็นแม่ค้าอย่างเงี้ยความเป็นประโยคเก้ามันไม่ได้หายนะ มันจะมีแม่ค้ากี่คนที่แบบนั่งขายของแล้วก็พูดธรรมะได้ด้วยสอนธรรมะไม่ได้ด้วยพระผู้ใหญ่หลายคนนิสัยเสีย ชอบดูถูกอาชีพมองคนความมีเกียรติจากอาชีพ ตัวเองไปอยู่เป็นเจ้าคงเจ้าคุณอะไรแล้วนึกว่าสูงส่งมากสึกออกมาตาแก่ดีๆคนหนึ่งเนี่ยแหละถ้ามึงดูถูกอาชีพมึงอยู่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมึงจะรู้ซึ้งออกมาในการงานไม่ทำเป็นคนอนาถาบั้นปลายชีวิตลูกหลานก็ไม่เอานะ ถ้าไม่มีเงินไม่มีทอง แล้วสึกออกมาตอนแก่ขนาดที่ฉันสึกออกมาตอนสามสามสิบ ยังเหนื่อยขนาดนี้ยังต้องทำนู่นทำนี่เริ่มต้นวางแผนวางแผนชีวิตเนี่ยสึกมาสี่ปีไม่ได้หยุดเลย ขายของเนี่ยก็ดูสิขนาดนั่งยังต้องขายของเงี้ย และขนาดขายของโดยที่มีคนติดตามมีคนรู้จักยังขายยาก แล้วออกมาแบบไม่ขาวสะอาดออกมาแบบต้องปาราชิกเป็นสมีบ้างออกมาตอนแก่โอ้โหไม่อยากจะนึกสภาพเลยชีวิตว่าท่านจะอยู่กันยังไง แล้วจะไปตั้งตัวอะไรตอนเจ็ดสิบแปดสิบไม่มีทางเลยยากมาก บั้นปลายชีวิตท่านคือ ลำบากอะดิฉันบอกแค่นี้แหละ ลำบาก ลำบาก ท่านสึกออกมาเนี่ย ยกเว้นว่าท่านแอบมุบมิบซุบซิบมีเงินเก็บเงินฝากใครไว้ก็อีกเรื่องนึงท่านก็พออยู่ได้จนกว่าท่านจะตายอ่ะ <laughs> นะ <laughs> ถ้าท่านแบบมีเงินที่ท่านไปซุกไว้เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ระวังเขาสืบเจอนะระวังเขาสืบเจอนะ ระวังเขาสืบเจอนะคะตำรวจเขาเก่งนะ อย่าเอาอย่าเอาของวัดไปเด้อถ้าเป็นของบัญชีส่วนตัวไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าเอาเงินวัดไปแอบซุกแอบซ่อนเด้อเดี๋ยวโดนเด้อ เดี๋ยวจากสึกเฉยๆจะได้กลายไปเป็นจากเป็นสมีจะได้กลายไปเป็นนักโทษเรือนจำนะ เป็นสมีดีร้ายก็ยังดีนะเอาบอกให้สึกออกมาแล้วเป็นสมีอ่ะมันก็ยังดีกว่าสึกออกมาแล้วเป็นนชนะ นชนักโทษชาย <laughs> เป็นสมีว่าแย่แล้วนะมึงเป็นนักโทษชายอีกทีนี้ ไปอยู่เรือนจำตอนแก่นะถ้าเอาเงินวัดไปอ่ะ ไปอยู่เรือนจำตอนแก่นะท่านโอเคเหรอ อืม เหมือนตกงานตอนแก่เออนะ ชีวิตดิ่งลงเหวจากที่เคยรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลมีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือแบบจะไม่เหลืออะไรเลย บางคนเอาเจ๊เดีย มาลงให้เสียหายว่าเป็นสีกาคนนั้นเออ เอารูปใครมาลงต้องระวังดีๆนะ สื่อบางทีก็แย่งกันเสนอข่าวเสนอผิดเสนอถูกวันนั้นก็ไปเอารูปเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตมาบอกว่าเป็นพระเทพ อะไรปะละปวระเมธีอะไรนั่นน่ะคนละคนกัน ช่องนึงอ่ะ เดี๋ยวจากกลายเป็นผู้นำเสนอข่าวจะโดนฟ้องนะบอกให้ เออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแบบนำเสนอรู้แหละว่าสื่อมันแข่งขันกัน บางทีต้องตรวจสอบข้อมูลก่อน ไปเอารูปเอาภาพคำว่าสมีคืออะไรคำว่าสมี มันเพี้ยนมาจากคำว่าสามีสามีที่มันแปลว่านายใช้คำสามีคือคำว่านายใช้เรียกชาวบ้านทั่วไป พระสมัยก่อนนะสมัยก่อนพระต้องปาราชิกเขาจะใช้ชื่อเปลี่ยนชื่อทันทีจะเป็นชื่อจากไม่เคยเป็นเจ้าคุณหรืออะไรแต่ชื่อทางการจะคือนายนั้นนายนี้ นายนู่นนายนี้ แล้วชาวบ้านก็ติดเรียกพระแบบภาษาบาลี ก็เลยเรียกว่าสะสมีสมีที่แปลว่านายนั่นแหละ นาย ใช้เรียกเฉพาะกับพระที่ต้องปาราชิก แล้วมันก็เพี้ยนมาเป็นว่าสมี สมีสมีแต่มันก็สะท้อนว่าคนก็ยังคงให้เกียรติคนที่เคยใส่ผ้าเหลืองนะ ต่อให้ต้องปาราชิกมาก็ยังเรียกสามี สามีที่แปลว่าเจ้าว่านายนะแปลว่านาย แล้วก็เพี้ยนมาว่าสมี พระที่ต้องปาราชิกเราจะไม่เรียกว่าเป็นทิศเราจะไม่เรียกว่าเป็นทิศ ทิตะทิศหนานอะไรเงี้ยไม่เรียก ทิศจะใช้สำหรับเรียกพระที่สึกโดยปกติที่ไม่ได้ต้องอาบัติปาราชิก สึกโดยสึกขาวเขาเรียกว่าสึกขาวว่าไม่ได้โดนจับสึกหรือไม่ได้ต้องอธิกรณ์ ก็จะเรียกว่าทิศ ทิตะทิตะแปลว่า บัณฑิตแปลว่าผู้ได้ผ่านการศึกษามาแล้วเพี้ยนมาเป็นทิศ มาจากทิตะแปลว่าผู้ได้ผู้ที่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนมาก็คือบวชเรียนสมัยก่อนมันมี mindset เรื่องการบวชเรียนไง มันก็เลยเรียกคนที่สึกว่าทิศ มีคนบอกว่าตั้งแต่อาจารย์ออกจากวัดสร้อยทองมาอาจารย์ได้กลับไปเยี่ยมลูก ลูกศิษย์บ้างไหมลูกศิษย์ก็ มียังมีอยู่แต่มันแต่มันก็มีหลายคนที่มันก็ไม่ได้นับถือเราเป็นอาจารย์ เพราะว่ามันเป็นระบบแบบนี้สอนบาลีที่มีที่ดีๆมีเยอะนะมันก็จะแบบระบบการสอนแบบเป็นชั้นๆไปพอเขาได้ตอนที่เขาเรียนกับเราอะดีนะหลายคน อาจารย์ละดีมารยาทดีแต่พอมันเรียนจบไปมันเริ่มได้ปริญญาสูงๆสมัยก่อนดิฉันสอน สอนเอ่อปริญญาสามอยู่วัดสร้อยทองสอนปริญญาสามตอนมันยังไม่เป็นมหานะมันโอ้ยกิริยามารยาทจรรยามันดีมาก อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นพระมาจากบ้านนอกนี่แหละเหมือนกันเป็นพระนั่นพระนี่ มาบวชมาเรียนหลวงพ่อก็ส่งมา ตอนที่มันยังไม่ได้เป็นพระมหานะเป็นพระนู่นพระนี่โอ้ยมารยาทดีมารยาทจรรยากิริยาความเคารพนอบน้อมครูบาอาจารย์มันมีแต่พอมันสอบได้ไปแล้ว มันเริ่มขึ้นไปเรียนสูงสูงเริ่มเป็นพระมหาเริ่มอันเนี้ย มันเริ่มเป็นวัวลืมตีน มันเริ่มเป็นวัวลืมตีนมันเป็นทรพีและมันจะผิดมันจะขวิดทรพา มีหลายรูป แต่ไม่บอกว่าใครมี ทุกวันเนี้ยมี แต่ดิฉันก็ไม่เห็นมันเป็นลูกศิษย์รักช่างแม่มันเถอะ ช่างแม่มันเถอะคนทำยังไงก็ได้อย่างนั้นคนที่คนที่ไม่เคารพครูบาอาจารย์ ไม่เคารพครูบาอาจารย์ทำตัวเป็นทรพีขวิดทรพา วัดรอยเท้าไงวัดรอยตีนเนี่ยได้ไปเรียนเก้าแล้วเท่ากันแล้ววัดรอยตีนแล้ว ไม่เจริญหรอกมันไม่เจริญมันก็เจริญอยู่แต่พวกมันนั่นแหละ กับกลุ่มพวกพระตุ๊ดเนนแต๋วมันนั่นแหละมีหลายคน มีหลายคน <laughs> อย่ารอให้มันทำผิดแล้วกันกูซัดมึงแน่นอนน่ะเดี๋ยวกูจะเอาไม้หวายเคี่ยนมึงให้มึงรู้ว่าการที่เป็นศิษย์ทรพีมันเป็นยังไง มีหลายคนเคยมีข่าวไม่ดีด้วย แต่ว่ามันยังไม่ถึงกับขั้นที่มันจะ หลักฐานมันยังไม่แน่น มันก็หน้าด้านตรวจบวชพระอยู่นั่นแหละจบประเรียนเก้าบางรูปก็หน้าด้านอยู่ ต้องปาราชิกกันอะไรกันก็ยังหน้าด้านอยู่ มีหลายรูป หลายรูปหลายคน อืม ที่เคยสั่งเคยสอนมานะอืม ก็อยู่กันอะไรกัน แต่ที่ดีมีเยอะนะคะที่ดีมีเยอะต้องพูดแบบนี้ก่อนที่ดีๆมีเยอะ ที่ท่านน่ารักท่านอะไร บวชเรียนแล้วก็ มีความแบบ เหมือนเหมือนอะไรอะมีความรู้แล้วก็เหมือนกับข้าวมีรวง มีความรู้แล้วก็เหมือนมีกับข้าวข้าวที่มัน มีมีรวงแล้วมันก็ โน้มลงดิน มีความขัดเกลา มีความขัดเกลามีอะไรอะไร มีความอ่อนน้อมถ่อมตนใช่แล้วแต่กรรมกรรมใครกรรมมันดิฉันไม่อะไรอยู่แล้วกรรม กรรมใครกรรมมันยินดีกับการจะปกปิดอาบัติอยู่ในหมู่สงฆ์มึงก็อยู่ไป เวรใครกรรมมันตายไปเดี๋ยวก็ไปเซฮัลโหลกันในนรกแล้วกัน ตายไปเดี๋ยวไปเซฮัลโหลกันในนรก อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ อันนี้ไม่ได้ว่าใครหรือมันอาจจะสึกไปแล้วก็ได้ดิฉันไม่รู้นะอาจจะสึกไปแล้ว อาจจะสึกไปแล้ว ที่ดิฉันพูดถึงนะที่มันพฤติกรรมไม่ดีอาจจะสึกไปแล้วแหละ เพราะดิฉันไม่ได้ตาม ไม่ได้ตามออกมาแล้วก็ออกมาเลย ออกมาแล้วก็ออกมาเลยไม่ได้ตามว่าใครจะอยู่ใครจะไงแล้วแต่ ไม่อยากพูดเดี๋ยวไปเสียหายวัดเขา ที่ดีๆมีเยอะพระดีๆมีเยอะ ที่ดิฉันรู้จักนะสมัยที่ฉันเคยอยู่วัดอย่างวัดสร้อยทองอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระปฏิบัติดีมีเยอะ แต่พระพวกนี้ท่านไม่ค่อยจะอีนางขังขอบอะไรกับเรื่องยศเรื่องอะไร ดิฉันก็มีครูบาอาจารย์หลายรูปที่ ท่านปฏิบัติดี ที่ไม่ดีก็เป็นความไม่ดีส่วนตัวส่วนบุคคลไป